ช่อง YouTube นายต้นกล้า มาแล้วครับ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ติดตามแล้วกดหม้องรูปกระดิ่ง แล้วสิมีคำว่าทั้งหมดให้พี่น้องกด เพื่อจะบ่ให้พลาดคลิปทุกๆคลิปที่นายต้นกล้าลงครับ มีเทคนิคการเลี้ยงวัว ควาย และสัตว์หลายประเภท พร้อมด้วยเปิดราคาวัวที่น่าสนใจ
มื้อนี้มีบุญมีงานอ้ายสิพาคนงามไปเบิ่งหมอลำซิ่ง
มีบริการ รับส่งฮอดบ้านฮอดเรือน บวกค่าจัดส่งเพียงกิโลละสิบห้าบาทติดต่อเบอร์โทร
ส่วนตัวอ้ายมันก็เป็นคนจริง บ่เคยสิถิ่มแม่นผู้สาวหลายคน
ศูนย์หกสี่สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหก
แต่อ้าย
ไปชมคลิป
มันเป็นคนจนมีผู้สาวหลายคนแต่มีรถคันเดียว
กันได้เลยครับ แม่ลูกขายในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แม่ผสมผ่านหนึ่งรอบไปชมรายละเอียดครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนายต้นกล้าสุขุมสุขคนครับ วันนี้มีของดีของงามมาให้พี่น้องเกษตรกรรับชมครับ เป็นวัวแม่ลูกครับพี่น้องครับ แม่ลูก พร้อมกับ แม่ผสมแล้วนะครับพี่น้องครับผ่านหนึ่งรอบนะครับ สายนอกทั้งนั้นครับ ตอนนี้ครับแม่เขาผสมได้หนึ่งรอบนะครับ ผสมกับเดี๋ยวนะครับมิสเตอร์นะครับคาลูแมนโซแปดร้อยครับพี่น้องครับมีหลอดนะครับ เนี่ย ผสมได้ ผ่านหนึ่งรอบกว่าๆนะครับ แล้วก็ลูกสาวเกิดจากสายเอ็กซเรย์นะครับพี่น้องครับ เป็นวัวเท่าโบสครับพี่น้องครับ พันธุกรรมดีนะครับ สายนอกนะครับ เนื้อหนังมังสามาเต็มครับพี่น้องครับ สวยงามนะครับ ไร้ตำหนิครับพี่น้องครับ สายเทาโบสนะครับตะนอกทางตรงครับพี่น้องครับกล้ามเนื้อมาเต็มครับ โล้นจากการทำเขาเฮ็ดเขาเห็นเรียบร้อยครับพี่น้องครับลำเนื้อลำโตดีครับ สายบัวนอก พันธุกรรมชัดเจนครับพี่น้องครับ เนี่ย สวยงามมากครับพี่น้องครับ โอ้โห ขายในราคามิตรภาพครับพี่น้องครับ เนี่ย เทาโบสชัดเจนครับพี่น้องครับ เนี่ยอันมองมองหัวนั่นติดข้าวโพดด้วยครับพี่น้องครับ บ่แม่นด่างนะครับ พี่น้องครับเบิ่งลำเนื้อลำโตครับบันไทยนะครับ ลำตัวยาวนะครับกล้ามเนื้อลึกครับพี่น้องครับ การจับ ตำแหน่งของกล้ามเนื้อนะครับพี่น้องครับจับมาหอดอ่าคอขานะครับ สวยงามมากๆครับกกหางใหญ่ครับพี่น้องครับ พันธุกรรมดีนะครับ นี่เกิดจากแม่ตัวนี้ครับ แม่ที่ลำตัวยาวนะครับ เนี่ย สีแดงโบทนะครับ แม่สีแดงโบทครับพี่น้องครับเรื่องสวยพันธุกรรมดีนะครับ ตอนนี้แม่เขาผสมได้หนึ่งหนึ่งรอบครับพี่น้องครับ ผสมกับ มิสเตอร์คารูแมนโซนะครับพี่น้องครับแปดร้อย เนี่ย ลึงงามครับพี่น้องครับสีเต้านมหางเป็นพวงงามครับพี่น้องครับ พันธุกรรมดีนะครับเครื่องโบสใบหูโบส ลักษณะแข้งขาใหญ่นะครับลำเนื้อลำตัวยาวลึงสวยครับพี่น้องครับหนังหนานะครับเขาสวยนะครับพี่น้องครับ สายดีเลยครับพี่น้องครับสายเลือดดีเลยนะครับ เนี่ยเป็นวัวเทาโบสแจกลูกได้สวยมากนะครับ อ่าลูกเป็นลูกสายสายเอ่อเอ็กซเรย์นะครับพี่น้องครับ แต่แต่ว่าหลอดบ่ยั่งนะครับพี่น้องครับให้พี่น้องเบิ่งความชัดเจนครับแล้วก็ เบิ่งตามความเป็นจริงนะครับเบิ่งตามเนื้อผ้านะครับว่ามันใช่มันเหมือนที่นายต้นกล้าว่าบ่นะครับส่วนสูงแม่นะครับหนึ่งร้อยสามสิบปลายถึงสี่สิบต้นครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาอธิบายถึงความหมายนะครับหนึ่งร้อยสามสิบปลายสี่สิบต้นครับ สามสิบปลายก็คือสามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบต้นคือสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสามในราวๆนี้ครับพี่น้องครับ เนี่ย ลำโตยาวดีครับพี่น้องครับแข้งขาติดโบดใบหูโบดนะครับหน้าตาสวยนะครับเขางามเลยครับพี่น้องครับ งามบ่ครับ การจ่ายลูกเด็ดดวงมากเลยครับพี่น้องครับ เนี่ย ซื้อสองได้สามครับพี่น้องครับเขายังไม่รับประกันทองนะครับแต่ที่จริงก็คือก็คืออ่าผสมผ่านรอบแล้วนะครับมีหลอด เนี่ย มิสเตอร์คารู แมนโซแปดร้อยนะครับ สวยงามป่ะครับการจ่ายลูกเนี่ย พี่น้องเห็นความชัดเจนแล้วนะครับ จ่ายลูกได้สวยมากเด็ดดวงมากนะครับพี่น้องครับ เนี่ย หางเป็นพวงงามต่างหากครับ ลำเนื้อลำโตดีครับ ไปพี่น้องใส่คุ้มครับพี่น้องครับใส่คุ้มก็เป็นราคาเป็นเป็นคาไปอีกนะครับโอ้ลำตัวยาวเกือบเท่าแม่แล้วครับพี่น้องครับ แผ่ แม่แผ่แท้แน่นอนครับพี่น้องครับเนี่ย เปิดราคามิตรภาพครับพี่น้องครับสายวัวนอกนะครับ เนี่ย พี่น้องมักฝากโทรครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกนะครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกเขามีบริการรับส่งทั่วไทยบวกค่าจัดส่งเพียงกิโลละสิบห้าบาทครับ ตอนนี้ส่วนสูงลูกกับประมาณร้อย สิบปลายถึงยี่สิบต้นนะครับพี่น้องครับประมาณนี้กระโหลกสวยครับพี่น้องครับโล้นจากการเห็ดเขานะครับเป็นวัวเทาโบดแบบชัดเจนครับพี่น้องครับ พี่น้องเบิ่งครับยืนสง่าผ่าเผยนะครับ หนังหนาซายใหญ่พันธุกรรมดีตลอดตั้งตรงนะครับขาหลังกล้ามเนื้อจับลึกดีครับพี่น้องครับเนี่ย ลึงงามครับพี่น้องครับ สายเลือดของแท้ของจริงครับพี่น้องครับเนี่ย สวยป่ะครับ เนี่ยให้ดูตามความเป็นจริงนะครับ เบิ้งให้มักมักแล้วฝากโทรมาครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกครับพี่น้องครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หก ห้องมีบริการรับส่งฮอตบาร์โนเทือนครับบวกค่าจัดส่งเพียงกิโลละสิบห้าบาทครับ สายแม่เป็นวัวแดงโบ๊ทชัดเจนเลยนะครับ แล้วทีนี้แจกลูกเป็นโบ๊ทชัดเจนเลยเทาโบ๊ทนะครับ มีโอกาสนะครับรุ่นหลานก็คือลูกลูกลูกนางสาวมะลิเนี่ยมีโอกาสที่เป็นแดงเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องครับ มันชัดเจนเลยครับพันธุกรรมชัดเจนนะครับ อยากให้ดู เบิ้งให้มากครับมากแล้วฟ้าโทรมาครับพี่น้องครับยินดีรับใส่พี่น้องเกษตรกร ทุกภาคส่วนนะครับ เนี่ย เบิ้งกล้ามเนื้อบั้นท้ายครับพี่น้องครับ ใหญ่ยาวลึกจริงๆนะครับ สายประกวดลูกผสมต้องยกให้เขาครับพี่น้องครับเนี่ย เริ่มเนื้อลำตัวดีครับ ลำตัวยาวเท่าแม่เลยนะครับกกหางใหญ่กว่าแม่หางเป็นพวงงามครับพี่น้องครับอนาคตไกลครับ บั้นท้ายหนานะครับกล้ามเนื้อลึกตะหนอกตั้งตรงขาหลังเหยียดตรงครับพี่น้องครับพันธุกรรมวัวงามเนี่ยชัดเจนเลยครับ วัวสายประกวดต้องแบบนี้ครับพี่น้องครับเนี่ย กะโหลกใหญ่นะครับกะโหลกใหญ่ล้นจากการทำเขาครับพี่น้องครับ สวยงามเลยครับน้องมะลินะครับ เอาไปใส่ขุมครับพี่น้องครับเอาไปใส่ขุมสวยๆนะครับ พัฒนาการ รุ่นลูกขนาดนี้แล้วครับ พี่น้องลองไปพิจารณารุ่นหลานรุ่นรุ่นรุ่นหลานนะครับลองลองพิจารณาเบิ่งนะครับ จินตนาการของนัก breeder นะครับแต่ละคนแต่ละท่านไม่เหมือนกันครับ เนี่ย สวยงามป่ะครับพี่น้องครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใดโกอินเตอร์อยากได้งัวสายนอกต้องโทรมาแล้วครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกครับพี่น้องครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หก เขามีบริการรับส่งฮอดบ้านฮอดเฮือนบวกค่าจะส่งเพียงกิโลละสิบห้าบาทครับ โอ้ลักษณะดีนะครับพันธุกรรมดีนะครับเริ่มเนื้อลำโตเสมอกันลึบเลยครับพี่น้องครับเบิ่งสันหลังเหยียบตรงครับขาหน้าตรงตะหนอกตะหนอกชัดเจนเลยครับ มั่วหน่อยได้พี่น้องครับมั่วหน่อยได้นี่ นะครับ ผิวเกลี้ยงดีครับพี่น้องครับเนียนงามครับ นี่วัวลักษณะปกติหมดนะครับเนี่ยอย่างเกษตรกรได้ใส่ของดีของงามครับยินดีรับใช้พี่น้องนะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่กำลังมองหาหมอผสมเทียมครับ บริการทุกระดับประทับใจครับพี่น้องครับโทรมาศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกครับ รับใช้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพี่น้องครับ อ่า ส่วนสูงส่วนสูงแม่นะครับเน้นย้ำอีกสักหนึ่งรอบครับหนึ่งร้อยสามสิบปลายถึงสี่สิบต้นนะครับแม่ทองโตที่สองในท้องครับ เนี่ยน้องมะลิลูกแรกนะครับ หนาบ่ครับพี่น้องครับหนายาวลึก หนากว้างยาวลึก แข้งขาใหญ่กระดูกกระเดี่ยวมาเดี่ยวๆผมสังเกตว่ามันใหญ่กว่าแม่นะครับ เนี่ย ลึงพันธุกรรมสวยครับพี่น้องครับลึงงามกกหางใหญ่หางเป็นพวงงามบันทายพี่น้องเห็นแล้วนะครับ ครับเบิ่งว่าท่านไหนรี่กับหลังนะครับ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับ สวยงามป่ะครับ โอ้โห สวยป่ะครับ เพียงพี่น้องโทรมาครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกครับศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หกนะครับ พันธุกรรมดีนะครับ ไปไปเลี้ยงในคอกกับบ่ออายแล้วครับพี่น้องครับวัวสายเทาโบส พันธุกรรมหรือว่าการต่อยอดนะครับแจกลูกสีแดงแน่นอนครับ เนี่ยสายแม่เป็นสายแดงนะครับแดงโบทชัดเจนครับ อยากให้เกษตรกรได้ใส่ของดีของงามได้เลี้ยงของดีของงามคนซาคนลือครับพี่น้องครับเอาไว้ในคอกครับ ของดีแน่นอนครับตัวนี้นะครับพันธุกรรมชัดเจนครับศูนย์หกสี่สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหกครับพี่น้องครับศูนย์หกสี่สี่แปดหกเจ็ดศูนย์หกหกนะครับเขามีบริการรับส่งฮอดบ้านฮอดเฮือนบวกค่าจัดส่งเพียงกิโลละสิบห้าบาทครับ สวยบ่ครับ โอ้มันมืดเหลือเกินนะครับ อาเก็บหลอด นะครับสำหรับเกษตรกรที่กำลังมองหาหมอผสมเทียมครับยินดีรับใส่พี่น้องครับพี่น้องครับ เนี่ย โอ้มีหมดเลยครับช่วงนี้ เค เอฟ หกแปด เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ ไอไลน์ก็มีนะครับ เลี่ยมเหนือเลี่ยมตูสุดยอดเลยครับพี่น้องครับสุดจัดเลย นะครับ เอานะครับ ของดีของงามต้องฝ่าโทรมาครับอยากได้ครับ ของดีไม่ได้มีบ่อยๆนะครับพี่น้องครับเบิ้งน้ำเนื้อลำโตครับ โอ้หางเป็นพวงงามครับแม่เขานะครับ <coughs> สุดจัดเลยครับคู่นี้ มาลูกมามาดิมามาดิมา อันนี้แล้วมานี่แล้ว นะครับ เห็นลำเนื้อลำโตแม่ครับหนังหนาพอสมควรครับ เนี่ยลูกเกือบซ้ำแม่แล้วครับ <laughs> เนี่ย เอาเพียงพี่น้องโทรมาครับศูนย์หกสี่สี่แปดหกเจ็ดศูนย์หกหกครับศูนย์หกสี่สี่แปดหกเจ็ดศูนย์หกหกนะครับ มันย้อนแสงเลย นะครับ ให้ภาพให้วิดีโอบรรยายนะครับ สวยปะครับ ปานวัวนอกครับพี่น้องครับเนี่ยสายบัวนอกชัดเจนครับพันธุกรรมดีนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ยาวพอสมควรครับอำลาพาจากพี่จากน้องฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นายต้นกล้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ